อย่าเพิ่งไปต่อว่าเขานะครับเขาว่าหลวงพ่อกวย นะครับไม่ช่วยเขานะครับสงสัยเขาต้องเลิกนับถือ นะครับ อ่าผมเคยผ่านจุดจุดนี้มาครับ นะเนื่องจากผมเป็นศิษย์หลายครูบาอาจารย์นะครับ ผมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายไว้บูชา นะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยอย่างวันนี้ที่ผมห้อยติดตัวก็จะมีสมเด็จองค์ปฐมนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแก้ว มณีรัตนะหรือแก้ว เขาเรียกว่าแก้วสารพัดนึกของวัดท่าซุงนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะที่ที่ผม อาราธนาบูชาติดตัวเนี่ย ก็ล้วนแต่ว่าเป็นสิ่งที่คัดสรรมาแล้วว่าสุดยอดทั้งนั้นนะฮะ อ่าแล้วถามว่าชีวิตผมทุกวันนี้เป็นไงครับนี่อย่างวันนี้ก็สดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งถูกยกเลิกออเดอร์ไป อ่าหลายสตางค์เหมือนกันเห็นไหมคือทุกคนอ่ะมันมีอุปสรรคกันได้ทุกคนแหละครับ นะเพราะว่าผลกรรมแต่ละคนที่เราทำไว้มันไม่เท่ากันนะครับครูบาอาจารย์น่ะท่านช่วยเราแน่นอนนะครับโดย เฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยเนี่ย เพียงแต่ว่าจังหวะของบุญกุศลคนเรานะครับ อ่าถ้าช่วงไหน มันเป็นช่วงเวลาแห่งกรรมที่มันจะส่งผลหลวงพ่อจะก็ช่วยได้น้อยหน่อยนะครับแต่ก็จะมาในรูปแบบของเบี้ยแต่ต่อไส้นะครับอย่างตัวผมเองเนี่ย คาถาเงินล้านผมก็สวดไม่เคยขาดนะครับคาถาจักรพรรดิเนี่ยผมก็สวดไม่ขาดเหมือนกัน ก็ยังไม่สามารถพลิกชีวิตอะไรผมได้นะ ผมก็เคยท้อนะครับมีของดีหลายชิ้นก็เอาไปยกให้ หรือแลกเปลี่ยนกับเพื่อนฝูงในวงการกันก็หลายชิ้นด้วยกันนะครับ ก็มานึกตอนนี้ก็เสียดาย นะฮะเพราะสมัยก่อนเราไม่รู้ เหมือนกันกับที่คุณไม่รู้นี่แหละครับ ก็ไปโทษว่าครูบาอาจารย์ไม่ช่วยจริงๆท่านช่วยนะวันหนึ่งถ้าคุณมีญาณวิเศษคุณสัมผัสนู่นสัมผัสนี่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าที่ผมพูดนี่ผมมีญาณวิเศษอะไรนะไม่ใช่นะ อย่ามาถามอะไรผมนะผมไม่ใช่อาจารย์โอเล่ผมไม่ใช่หมอบีนะครับ ทุกวันเนี้ย อ่า ทานนะครับทานนะบารมีเนี่ยผมทำของผมอยู่ไม่ไม่เคยขาดนะครับพ่อแม่ผมดูแลไม่ขาดตกบกพร่อง ศีลห้าเนี่ยผมถือเป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะผมเป็นนักปฏิบัติธรรมด้วย นะครับบางวันก็เจอแต่เรื่องแย่ๆทั้งวันนะครับแต่ผมก็ไม่เคยโทษครูบาอาจารย์เลยนะ เพราะมันคือกรรมเก่าของผมเองนะครับ เราก็มีหน้าที่ก็ทำใจครับชดใช้เข้าไปนะเราอาจจะเคยไปโกงเขาไว้ นะครับชาติไหนก็ตามนะครับมันก็ตามส่งผลเป็นเรื่องธรรมดา นะฮะ ก็ช่วงไหนบุญมันส่งผลก็เราก็ได้ หานู่นมาได้นี่มาดูเหมือนมันเป็นเรื่องฟุกๆนะครับถ้าท่านใดไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้ก็จะบอกว่าเออจากความเก่งของเขาเอออันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะเรื่องพวกนี้มัน บังคับให้เชื่อกันไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยยามที่กรรมของพระองค์ท่านส่งผล นะครับขนาดเทวดา พรหมเทพเทวดาล้อมท่านเต็มนะครับก็ยังให้การช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะพระองค์ท่านก็ต้องผจญ กรรมด้วยพระองค์เองเหมือนกันนะครับนับภาษาอะไรกับพวกเราคนธรรมดานะครับ เอาเป็นว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องทำใจเอาครับแต่ละคนก็ยากลำบากด้วยกันทุกคนแหละครับ อ่ะขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ